ตอนนี้เลือกรางวัลที่หนึ่งเลือกรางวัลที่หนึ่งให้ลุงนกหน่อยครับ
เอาหยิบมาที่หนึ่งแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง
หยิบมา จับเลย
เลือกรางวัลที่หนึ่งให้ลุงนกก่อน
แล้วปลามากไปไหนหยิบมา
ไปไหน
ดึงขาดแล้วแม่เลย ใช้บริกินข่าวมั้ง้
โอ
นะ
ตัวไหนคะตัวไหน ตัวไหนบ้าง
นี่
83
ไม่ได้กินข่าว
13 13นี่ได้มาจากจอมปลวกเลยนี่
ที่ไหน
<laughs> จอมปลวกที่สุรินทร์